สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดทุกท่าน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทย ฝั่งลาว ทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็บรรยากาศครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้อง น้ำก็พอดีได้ดำไฮ่ดำนาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิไปสอนปลาลูกคอกมาหมกพี่น้อง หมก วันนี้ก็เป็นวันที่สุดท้ายดำนาพี่น้อง เบนสิได้เดินทางไปต่างประเทศพี่น้อง โอ้ ลูกชายก็ดี ใส่แต่ดูไบ มักแต่ดูไบพี่น้องเอ้ย ดูไบท่อมว่าซั่น สบายดีปะลูกมาลูก
สบายดีป่าลุง
ตะลุไปสอนปลานำพ่อลูกปะ ไปบ่
ไป
ว่ามึงยาสิติดส่งไปก็อย่าลูกทาเบิ่งอยู่เทิงเถียงลูกเด้อ
ไป
โอ้ พี่น้อง ฝนตก ทั้งฝนทั้งลมพี่น้อง เมื่อคืนนี้แฮง แต่ว่าบรรยากาศก็ยังครึ้ม ท้องฟ้าต่ำเลยพี่น้อง ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย กับพอดีดำ <coughs> ไฮ่ใหญ่แล้วพี่น้องเนี่ย แม่ปูมันเก็บกวาดแม่ปูมันแล้วก็จะเดินทางพี่น้อง ก็อยากเฮ็ดนามันแล้วก็ว่าแม่นพี่น้อง อยากซอยแฮง เพราะว่าถ้าบ่มีบ่าวเบนแล้วก็อยากยากเติบเลยพี่น้อง การทำไฮ่ทำนา ก็อยากล่าช้า เพราะว่าบ่าวเบนก็เป็นเสาหลักของคนในครอบครัวก็ว่าแม่นพี่น้อง การเฮ็ดการทำ โอ้ย ทางผู้เด้ย น้ำเต็มพี่น้องเอ้ย
สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่าวเบนกับแม่น้องเมด้าก็สิไปซ่อนหัว เอ้ย บ่แม่น ลูกปลาค่อ
ปลาลูกคอก
ปลาช่อนนะคะ ไปลุ้นกันเลยว่า
ปลาลูกคอกเนาะ FC เพิ่นถามมาว่าปลาลูกคอกมันลูกปลาหยัง เพิ่นบางคนเพิ่นก็บ่จักเด้ เป็นลูกปลาช่อนพี่น้อง หรือว่าลูกปลาค่อพี่น้อง
ลูกปลาช่อน ภาษาไทย ปลาช่อน ภาษาลาวกับปลาค่อพี่น้อง ปลาค่อใหญ่หน้าหอดแล้วพี่น้อง
เนื่องจากว่าเพราะว่าแต่โตน้อยหาโตใหญ่ก็คือ ใหญ่มาเป็นปลาช่อน แต่ยังน้อยเป็นปลาลูกคอกพี่น้องเอ้ย
พูดน้อยๆ อุ๊ ตะมุตะมิพี่น้อง อุ้ย ฝนตกเมื่อคืนนี่จากจาก สุดยอดเลย
น้ำเต็มไฮ่เต็มคันเลยพี่น้อง
เต็มไฮ่เต็มคัน
ครับ สูบดำมาหลายมื้อเลยพี่น้อง มาตกให้คืนกับผู้ที่โอ้ยพี่น้องก็ดีใจพี่น้องฝนตก
มีบุกไฮ่ใหญ่ไฮ่บุ้งพี่น้อง
เพราะว่าญาติอันนั้นเด้พี่น้อง ยามแบบว่ามันแดดแล้วฝนบ่ตกแล้วข้าว ย่านข้าวบ่เกิดหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าถ้าแดดหลายมื้อ แต่ว่าพอดีถามลูกชายมื้อวานพี่น้อง
ถามแม็กดาบ่
ถาม
มื้อซืน
มื้อซืนเนาะ
มื้อซืน ว่าไอ้แม็ก มันฝนสิตกแฮงมื้อใดลูก ว่าซั่น มื้ออื่น ว่าซั่น ถามมื้อ 2 วันที่แล้ว บัดแล้วตื่นมาบัดพอดีช่วงบ่ายๆ ตกอีหลีพี่น้อง ตกแฮง โอ้ บัดถามเลขถามเบอร์คือบ่ได้เด้ว่ะ ถามฝนตกก็ถืกอีหลี
เป็นยัง ผมมันออกมาเป็นแล้ววะ
อุ๊ย น้ำสุดยอดเลย
มันคือลงหมดเลย ยก แม่นอะไรนี่ ค่อยๆ เด้อ ค่อยๆ ใจเย็นๆ
จักแล้วเนาะ
โอ้ แล้วแล้วขนาดนี้
มันบ่ขึ้น มันบ่ลง
พอแล้ว พอแล้ว ยกรถ
บ่ลง
อะโก
โอ้ย มันบ่ลง ไปพุ่นแล้วพ่อ มาพ่อ เนี่ย ทางพุ่น
มันบ่ลงเลยเด้
มันบ่ลง
มันคานี่เด้
มันคือในหนองนะ ปล่อยมัน ปล่อยมัน พอละ
โอ้ย ช้อนอีก
โอ้ย บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก มันคา
นี่ นี่พ่อ นี่มันจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มอยู่นี่พ่อ เร็ว
ๆ อีกรอบหนึ่งดู ลองเบิ่งอีก
ลองเบิ่งก่อนเป็นไงนะ
เฮ็ดจั่งใดวะ
คืนนี้หนองสระเด้ <laughs> ว่าสิได้หมกพี่น้อง บ่ได้หมกซับ
บ่ได้ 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 มันคาหัวหญ้าทั้งลุ่มโพน มันคาหัวหญ้าทั้งลุ่ม พอ
โอ๊ย ทำไมไม่เอานี่
บ่จ้ะ
โอ้ย เฮ็ดเอาได้กินมันพอดีกระเทินละโตสองโต
ไปช้อนมา
พอถ้าบ่ได้หรอกพี่น้อง
เสียแผนนะ
บ่เบิดละบ่ในหนอง อันหนองซาพ่อ พ่อหนอง
สวนยาง แล้วก็สวนมันไปเลย หากระถอดใบ นั่นแหละพี่น้อง ไฮ่นี่ รวงยาวประมาณ 50 เมตร รวงกว้างประมาณอยู่ 25 เมตรพี่น้อง กว้าง จากรถไถมา ก็ไฮ่เดียวแล้วใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเอ้ย ก็เลยเก็บไฮ่นี้แล้วก็จะเดินทางพี่น้อง เพราะว่า <coughs> ว่าสิไปหลายวันหลายพี่น้อง ตะกี้ว่าสิไปแต่วันที่ 29 วันที่ 29 แต่ว่าอาจสิไปนาบ่แล้วพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจว่าเอาให้แล้วท่งนี้ซะพี่น้อง มันยังสบายใจเฮาเดินทางพี่น้อง คันไปบัดโอ้ย บัดสิว่าบ้านเมืองมันนาบ่ทันแล้ว บัดแล่นไปแล้ว เพราะว่าคนเฮามันบัดผู้เว้าก็เว้าเด้พี่น้อง แต่คนในครอบครัวเฮาบ่เว้ากันดอก แต่คนอื่น คนรอบข้างพี่น้อง ผู้หวังดีแล้วก็หวังร้าย สวนมัน แต่ว่าหญ้าก็หลายพี่น้อง บ่ได้มาตัด บ่ได้เอาเครื่องมาตัดพี่น้อง เดี๋ยวให้ผู้อยู่จัดการเองพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนนะพี่น้องเนาะ บ่าวเบนสิไปเบิ่ง ถ่ายให้เห็นเที่ยวสุดท้ายก็ว่าแม่นพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกัน ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ให้กำลังใจเนาะ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมสวนนั่นพี่น้อง นี่ก็เป็นสวนมันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเนาะพี่น้อง บ่าวเบนก็ถ่ายไว้เป็นเพื่อว่าเป็นแรงบันดาลใจเนาะ เพื่อเฮาคิดฮอดบ้านเฮาก็เปิดเบิ่งได้พี่น้อง สวนของเจ้าของเฮ็ดเจ้าของสร้างพี่น้อง ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าวเบนขึ้นหลักฮั้ว ขึ้นหลักฮั้วถ่ายพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะลงไปย่างเบิ่งรอบๆข้าง อันนี้เป็นสวนหมากพริกของพ่อตาเพิ่นปลูกพี่น้อง พริกสวนแบบบ่ได้ใส่ปุ๋ยเลยพี่น้อง สีแต่ฟาสโกของดอกเตอร์บุญมา พันดวงพี่น้องเอ้ย ดก สวยงามพี่น้อง กะที่ทำมาหากินพี่น้อง กะบ่หลายพี่น้อง แต่ว่าก็พออยู่ได้พี่น้อง สถานที่ที่ทำปลูกทำการเกษตรนะพี่น้องเนาะ ก็คืออย่างเดียวพี่น้อง แบบว่าเฮาบ่มีเงินทุน ที่จะมาลงทุนเฮ็ดการเกษตรพี่น้อง หรือว่าขุดบ่อปลาบ่ หรือว่าปลูกพืชต่างๆบ่พี่น้อง ข้อเสียคือตัวนี้พี่น้อง บ่มีเงินมาลงทุน อันนี้ก็ลงทุนอยู่ แต่ลงทุนบ่หลายพี่น้อง จ้างให้เขาไถก็ อันนี้ก็ 15,000 พี่น้อง ก็ซื้อพันธุ์มันมาแหน่ ซื้อปุ๋ยมาแหน่ ก็ตกประมาณอยู่ 17,000 18,000 นี่แหละพี่น้อง อันนี้ลงทุน เขียวกุ้มเลยพี่น้อง เขตนี้บ่ทันได้ฉีดฮอดยาเลยพี่น้อง ฉีดอัน ซีทีหรือว่าฟาสโกพี่น้อง บ่ได้ฉีดเลย มาฉีดได้แต่เทิงๆ พี่น้อง ฉีดบ่แล้วบัดแล่นดำนาก่อนพี่น้องเอ้ย ป๊าด อันนี้ก็พี่น้อง อันนี้เพิ่น คนที่เคยปลูกมันเนาะ เพิ่นมาเบิ่งรอบๆ เพิ่นไล่คร่าวๆ ให้ สวนบ่าวเบนนี่ ราคาอยู่ 30 ล้านกีบพี่น้อง 30 ล้านกีบก็ตกประมาณอยู่ เรทเงินมันก็แล่นๆ ขึ้นๆ ลงๆ พี่น้องเอ้ย คันเงินปกติ 30 ล้านมันก็ตกอยู่ประมาณ 100,000 บาทพี่น้อง แต่ว่าเงินตอนนี้มันล้านละ 2,000 กว่าบาท 30 ล้านก็สิประมาณอยู่ 30,000 40,000 นี่แหละ คันได้ก็พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นไล่มาให้ดอก แต่ว่าบ่ทันฮู้ความจริงพี่น้องว่าตอนก่นสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บ่งามบ่ขี้ร้ายพี่น้อง ก็สมแต่ว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ย บ่ได้ใส่ปุ๋ยระเบิดหัวมงหัวมันพี่น้องเอ้ย ปลูกธรรมชาติ ปลูกทดลองเบิ่งพี่น้อง เพราะมันบ่แม่นดินดงเด้พี่น้อง เป็นดินโคก ดินโคกดินทรายแบบ ดินโคกเห็ดละโงกพี่น้อง แม่นเบิดแล้ว แต่ว่าเห็ดละโงกออกแถวหมู่นี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าไถแล้วก็บ่เห็นออกเลยปีนี้ มันออก อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะพี่น้องเนาะ ที่บ่าวเบนได้ถ่ายไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม แบบนี้ก็มีพี่น้องเอ้ย ติดเชื้อ ติดโควิดแล้ว ติด โอ้ย เป็นบ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง มันจะขึ้นไปลองหมกลงเบิ่ง หางกะส่ำนิ้วมือ โอ้ หัวดกพี่น้อง พี่น้อง มาให้ก็สมมาพาควรแล้วนะพี่น้องเนาะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่คอยกดเม้นกดไลค์ให้เนาะ ก็ขอให้ทุกท่านจงสุขภาพเข้มแข็ง ร่ำรวยเงินทอง ให้สำเร็จในหน้าที่การงานเบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็นทางด้านการงาน ด้านความฮักก็ดีเนาะ ให้มีความสุขทุกๆ ท่าน ทุกๆ จังหวัด ทุกๆ แขวงในลาว พบพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง